สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับและชวนเพื่อรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับพูดถึงเรื่องของ กัญชาครับคือว่าสภาองค์กรของผู้บริโภคถามหามาตรการป้องกัน เพราะว่าก็ห่วงว่าคนที่ไม่รู้ใช้ช่อดอกกัญชา มาผสมอาหารเนี่ยนะครับ คือนางสาวมนฤดีโพอินครับซึ่งเป็นผู้ช่วยเลขานุการอนุกรรมการด้านอาหารและยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับ ก็ได้กล่าวเมื่อวันอังคารที่เจ็ดมิถุนายนนะเพื่อนๆว่าสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยส่งหนังสือ แสดงข้อห่วงใยถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับในประเด็นการประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง ระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภทห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่นะครับแปดกุมภาพันธ์นี่นะฮะ ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่เก้ามิถุนายนเนี่ยเนื่องจากว่าพิจารณาเห็นว่าส่วนของพืชกัญชา หรือว่ากัญชงที่ขายได้อย่างเสรีนะครับไม่ว่า จะเป็นช่อดอกใบเปลือกลำต้นเส้นใยกิ่งก้านและก็รากในการทางปฏิบัติเนี่ยนะฮะน่าจะยังมีอันตราย โดยเฉพาะช่อดอกที่หากว่ามีการนำไปใช้ในการบริโภคหรือว่าอุปโภคโดยที่ไม่มีมาตรการรองรับอาจจะก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อชีวิตได้ครับ